รักยังคงอยู่ตรงนั้นในใจและไม่มีสิ่งใดลบมัน
ท่านพ่อเมือง ข้าเห็นชายผู้นั้นพาแม่หญิงปางทิพย์มณฑาทองและมริกานาลีออกไปที่เมืองมนุษย์
ใครกันเป็นคนอนุญาตให้พวกเขาออกไป
ข้าเองท่านพี่ ข้าเห็นว่ามัลลิกานาลีก็ไปด้วย ไม่น่าจะมีอะไรเสียหาย
ถึงจะเป็นคู่หมายกันแต่ก็ยังไม่ได้แต่งงานกัน ก็มิควรอยู่ดีนะขอรับท่านพ่อเมืองท่านแม่เมือง ยิ่งแม่หญิงปานทิพย์มณฑาทองเป็นบุตรสาวของท่านพ่อเมืองแล้ว ยิ่งต้องทำตามกฎอย่างเคร่งครัดนะขอรับ
ถ้ากลับมาต้องเอ็ดนางซะหน่อย ที่ชอบทำอะไรตามใจตัว
เช่นนั้นก็ต้องเอ็ดข้าด้วย เพราะข้าเป็นคนปล่อยให้นางไปเอง
ถ้ามิได้ออกไปทำผิดศีล ผิดกฎ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากออกไปทำผิด ก็ต้องว่ากันไปตามกฎ
นั่นไง พวกนางกลับมาแล้ว
เหตุใดพวกเจ้าสองคน ถึงกลับกันมาแค่นี้
ตอนนี้อย่าเพิ่งถามสิ่งใดเลยข้าต้องรีบไป ท่านพ่อ ลูกขอยืมใบผ่านทางของท่านพ่อได้หรือไม่
เกิดเหตุอันใดขึ้นกันแน่ แจ้งข้ามา มาริกานาลี
เอาของแม่ไป แล้วเจ้าต้องรีบกลับมาอธิบายให้แม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ขอบพระคุณท่านแม่ และลูกจะรีบกลับมาแจ้งให้ท่านแม่ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
ข้าเข้ามาได้แล้ว เหตุใดพวกเจ้ายังดูกังวลนัก
มิได้มีเหตุอันใดดอกพิเทศ ข้าเพียงแต่รู้สึกผิดที่ไม่ได้ช่วยมาริกานารีรักษาข้าวของ ทั้งๆที่เป็นของสำคัญแท้ๆ
ข้าต่างหากเล่าที่เป็นคนผิด ข้าทำให้ทุกคนต้องมาเดือดร้อน
ที่แท้พวกเจ้ากำลังคิดเรื่องนี้อยู่หรือ ไม่ต้องกังวล ข้ามีวิธีช่วยพวกเจ้า
วิธีใดหรือพิเทศ
ท่านพ่อเมือง ผู้ที่ทำใบผ่านทางหายต้องรับโทษเช่นไรหรือขอรับ
โทษนั้นมีอยู่แล้ว แต่จะได้รับโทษหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าคนผู้นั้นมีเจตนาอย่างไร
ความผิดครั้งนี้ข้า
ข้าเป็นคนทำใบผ่านทางหายเอง ข้ายินยอมที่จะรับโทษขอรับท่านพ่อเมือง
ใบไม้เพียงใบเดียวเจ้ายังรักษาไว้ไม่ได้ แล้วลูกสาวข้าเล่า เจ้าจักดูแลได้อย่างไร
ข้าขอโทษที่ทำให้ท่านผิดหวัง แต่ข้ามิได้ตั้งใจ
ท่านพ่อ ข้าเองก็เคยเกือบทำใบไม้หาย ถ้าไม่ได้พิเทศช่วยไว้ ท่านพ่อคงได้ลงโทษข้าเป็นแน่
แต่เจ้าไม่ได้ทำหายนี่
เหตุใดพวกเราต้องมาถกเถียงกันเพราะมนุษย์เพียงคนเดียว แค่ไล่มันออกจากเมืองก็จบเรื่องแล้ว
ข้าเป็นคนทำใบผ่านทางหายเองพี่เทศมิได้ทำ เพียงแต่พี่เทศจะยอมรับผิดเพื่อให้ข้าพ้นโทษเท่านั้นเอง
ถ้าเช่นนั้น มนุษย์ผู้นี้ ก็ได้พูดปดมดเท็จ ศีลเพียงไม่กี่ข้อเจ้ายังรักษาไม่ได้ ข้าว่า เจ้ากลับไปในที่ของเจ้ามาดีกว่า
ข้าไม่ได้พูดปด ในเมื่อข้าเป็นคนพาแม่หญิงทั้งสองออกไป เพราะฉะนั้น หากเกิดสิ่งใดขึ้นกับพวกนาง ย่อมถือว่า ข้าต้องรับผิดชอบ
ความผิดเพียงน้อยนิด พี่เทศคงไม่ได้ตั้งใจ ท่านพ่ออย่าลงโทษพี่เทศเลยนะเจ้าคะ อีกอย่างนี่เป็นความผิดครั้งแรกพี่เทศยังไม่รู้กฎข้อนี้
หากจะลงโทษจริงๆก็ลงโทษที่ข้าเถิด เพราะข้าเป็นคนผิดเองตั้งแต่ต้น
ไม่ได้ ถ้าเจ้าไม่ได้พูดปดตั้งแต่แรก เรื่องราวคงไม่ได้ใหญ่โตอย่างนี้หรอก เจ้าก็อย่ามาพูดว่าผิดมากผิดน้อย ในเมื่อทำผิดแล้วถึงอย่างไรก็คือผิด ไปตามทหารมา พาตัวชายผู้นี้ไปที่อาสม
ท่านพ่อท่านพ่อได้โปรดเถอะนะเจ้าคะท่านพ่อ
ท่านพ่อเมืองจับข้าไปเถิดได้โปรดข้าเป็นคนทำผิดเอง
เอาผ้าเปลี่ยนเลยครับ บทลงโทษของเจ้าคือ เจ้าจะต้องอยู่ปฏิบัติธรรม ถือศีล อยู่สันโดษ ห้ามพบห้ามคุยกับผู้ใด จนกว่าจะครบกำหนดในวันปุระนะมี
ขอบพระคุณท่านยิ่งนักท่านพ่อเมือง ข้าจะปฏิบัติตนให้ดี และเรียนรู้การใช้ชีวิตของคนเมืองนี้ให้ถ่องแท้ จะได้ไม่ทำสิ่งใดผิดกฎอีก
พี่เทศ ข้าขอโทษ ที่ช่วยพี่ไม่ได้เลย พี่อดทนหน่อยนะ
ข้าจะทำให้ได้ แม่หญิงจะเป็นกังวลไปเลย ทำใจให้สบายเถิด ทำโทษแค่นี้ ถือว่าท่านพ่อเมือง มีเมตตาต่อเรามากนัก
เจ้าอย่าทำมันเป็นเรื่องง่าย ถ้าเจ้าทำผิดศีลอีกเพียงข้อเดียว เจ้าจะต้องถูกส่งตัวไปบูชาต่อท่านสุบรรณเหรา หรือบางที เจ้าอาจจะต้องถูกส่งตัวกลับไปที่เมืองมนุษย์มิสามารถกลับมาที่นี่ได้อีก
พี่เทศจักไม่มีวันเป็นเช่นนั้น
พาตัวเข้าไป
ข้าขอโทษ ที่ทำให้พวกเจ้าต้องพรากจากกัน
เป็นการจากลาเพียงชั่วคราว เจ้าอย่าถือโทษตัวเองเลย
คุณคือแม่หญิงปรางทิพย์มณฑาทอง ส่วนผมคือเทศใช่ไหมครับ
คุณจำฉันได้แล้วใช่ไหม
พาไปเปลี่ยนผ้า แล้วไปเจอข้าที่โถงถ้ำ รอพบท่านสุพรรณเถรา
ข้าขอโทษ ที่ทำให้ท่านต้องพลัดพรากจากกัน รักยังคงอยู่ตรงนั้นในใจและไม่มีสิ่งใดลบมัน ฉันรอเธอทุกเวลาต่อให้ฟ้าและดินสลายฉันจะยัง หวังต่อไป ต่อให้เสียงหัวใจอ่อนล้าเพราะมีเธอคนเดียวที่อยู่ในดวงใจนานแค่ไหนจะรอ